สวัสดีเพื่อนๆชาวจีนจิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 645 กับชื่อตอนความเห็นแก่ตัว ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคาร แล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย โดยมีราคาเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 20-30 บาทเท่านั้น ก็เนื้อหาอยู่ในช่วงที่บอกได้เลยว่าจัดจ้านและเข้มข้น เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เปิดตอนมาที่ลู่โจนะครับ เขาได้แต่ใช้ความคิดในขณะที่ลูบเข่า ถ้าหากในตอนนี้ยู่ฉางหลงอยู่ในดินแดนของดอกบัวสีแดงแล้ว มันคงยากที่จะหาตัวเขาจนเจอ ลู่โจยังคงคิดกังวลถึงนิสัยที่ดื้อรั้นและไม่คิดที่จะยอมแพ้ของศิษย์คนนี้ และเขาก็ยิ่งเป็นกังวลขึ้นไปอีก พระเอกของเราได้แต่ถอนหายใจนะครับ เขาได้แต่คิดกับตัวเอง มีเพียงศิษย์คนที่สี่เท่านั้นที่จะหายตัวไปเฉยๆได้ โดยที่ตัวของเขาไม่กังวลนะครับ ลู่โจไม่รอช้าเปิดระบบขึ้นมาก่อนที่จะตรวจสอบแต้มบุญที่เหลืออยู่ แต้มบุญ 5,603 แต้ม เขาเหลือค่าความโชคดีอีก 12 แต้ม ลู่โจไม่คิดว่าจะซื้อการ์ดอะไรดีๆด้วยแต้มบุญที่เหลือได้ ใช่แล้ว ถ้าหากเป็นแบบนี้ก็มีแต่ต้องเสี่ยงดวงเท่านั้น ติงใช้แต้มบุญ 50 แต้ม ใช้ค่าความโชคดี 12 แต้ม ได้รับการ์ดพลังชีวิตคูณ 12 ใบ เฮ้อ ไม่เลว ต้องไปต่อ จับฉลากนำโชค ติงใช้แต้มบุญ 50 แต้ม ได้รับการ์ดพลังชีวิต 5 ใบ ความพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้ของลู่โจนะครับ ในที่สุดมันก็ถูกแก้แค้นแล้ว วันนี้การ์ดของลู่โจนะครับ การสุ่มรางวัลของเขานั้นดูเหมือนว่าจะได้แต่ของดีๆ ไม่ได้เกลือเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา ลู่โจรู้สึกดีเป็นอย่างมากนะครับ เขาไม่รอช้าจับฉลากนำโชคต่อ ติงใช้แต้มบุญ 50 แต้ม ได้รับค่าความโชคดี 1 แต้ม หลังจากนั้นลู่โจก็จับฉลากนำโชคอีก 10 ครั้งติดต่อกัน มีเพียงแค่ค่าความโชคดีเท่านั้นที่ตัวเขาได้รับกลับมา ลู่โจขมวดคิ้ว หรือว่าดูเหมือนโชคของฉันจะหมดลงแล้ว แค่นี้อย่างนั้นเหรอ ไม่ ต้องอีกครั้ง ก่อนเราจะได้เห็นนะครับว่าครั้งสุดท้ายของลู่โจนั้นได้อะไรบ้าง ภาพก็ได้ตัดมาเสียก่อน ในขณะเดียวกัน ภายในห้องประชุม ณ มณฑลเหลียง สือวูหยานะครับตกใจเมื่ออ่านบันทึกของลั่วซีหยินจบ เขามองดูส่วนที่ถูกฉีกขาดนะครับ ก่อนที่จะถอนหายใจออกมา ถ้าหากได้รู้ถึงสิ่งที่ขาดหายไป มันอาจจะช่วยทำให้เขาอนุมานนะครับ และก็ร่างภาพได้อย่างแม่นยำมากขึ้น สือวูหยารีบหยิบพู่กันนะครับ ไม่นานนักแผนที่ที่ดูเรียบง่ายก็ปรากฏขึ้น ในตอนนั้นเจียงอาเฉียนก็เดินเข้ามา ท่านกำลังวาดอะไรอยู่ แผนที่ เจียงอาเฉียนขยับมาใกล้นะครับ ตัวเขามองไปที่แผนที่ เขาตกตะลึงเล็กน้อย หืม แผนที่ของดินแดนหยานทั้งสองที่ ไม่ใช่ แผนที่ทางด้านซ้ายจะต้องเป็นแผนที่ของดินแดนหยาน ข้าจำมันได้ แต่แผนที่ทางด้านขวามันไม่ใช่แผนที่ของดินแดนหยานหรอกเหรอ เจียงอาเฉียนถาม สือวูหยาชี้ไปที่บันทึกข้างๆ ถ้าหากเจ้ามีเวลาก็ลองศึกษาบันทึกเล่มนั้นดู บันทึกเล่มนั้นมาจากแม่นางแซ่หลัว บุคคลลึกลับที่พวกเราเฝ้าตามหามาตลอด นางบอกเอาไว้ชัดเจนว่าบ้านเกิดที่นางจากมานั้นคล้ายคลึงกับดินแดนหยาน เจียงอาเฉียนลูบเขาก่อนที่จะเฝ้ามองแผนที่ แล้วนะครับ เมื่อจ้องมองส่วนที่ทับซ้อนกันมันคืออะไร หุบเหว สือวูหยาพูดต่อ ท่านอาจารย์ได้ลงไปยังหุบเหวแสนฟุตก่อนหน้านี้ เขาได้รับหัวใจของไซเหยามาจากที่นั่น ข้าเคยอ่านบันทึกโบราณมาก่อน ไซเหยาเป็นสัตว์ร้ายระดับสูงที่หาได้ยากยิ่ง ว่ากันว่ามันหายสาบสูญไปนานมากแล้ว แม้แต่ผู้ที่มีพลังอวตารร้อยวิถีดอกบัวแปดกลีบก็ยังไม่กล้าที่จะต่อสู้กับมัน ที่ก้นเหวทางทิศใต้จะต้องเป็นดินแดนแห่งดอกบัวสีแดงแน่ เจียงอาเฉียนขมวดคิ้ว ยิ่งดูแผนที่เขายิ่งรู้สึกคุ้นเคย ข้าเคยเห็นภาพนี้มาก่อน เจ้าไม่ได้เข้าใจผิดไปหรอก ใช่แล้ว ในหอจดหมายเหตุ <coughs> ภายในพระราชวัง ผลงานของผู้ชี้แนะองค์จักรพรรดิที่ถูกเก็บไว้ มันคือภาพร่างนั่น หลิวกู พ่อของเจ้าเป็นผู้รู้ความลับของผู้ชี้แนะคนนั้น นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาหมกมุ่นอยู่กับการฝึกพลังอวตารเก้ากีบ สือวูหยาพูด เฮ้อ อย่าเอ่ยถึงเจ้านั่นเลย เจ้านั่นไม่ใช่พ่อข้า พ่อของข้านะตายไปนานแล้ว เจียงอาเฉียนพูดเสร็จก็ถอนหายใจ สือวูหยารู้ดีว่าเขาไม่ควรเอ่ยถึงคนตาย หลังจากนั้นเขาก็ได้ถามออกมาด้วยความสงสัย ยังไงซะดินแดนหยานก็ยังไม่อาจที่จะอยู่ได้ถ้าหากไร้ซึ่งองค์จักรพรรดิ ศิษย์พี่ใหญ่เองก็ไม่ได้มีแซ่หลิว ทำไมเจ้าไม่ขึ้นครองบัลลังก์ซะล่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ อย่าพยายามหลอกให้ข้าครองบัลลังก์เลย เจียงอาเฉียนส่ายหัว ข้าไม่เคยสนใจบัลลังก์นั่น ข้าไม่สนใจองค์ชายทั้งห้าหรืออะไรบ้าบอก็ตาม ข้าคิดว่าเจ้าเย่นะทำหน้าที่ได้ดีแล้ว ข้าหวังว่านางจะทำหน้าที่นั้นได้ต่อไป หืม มันไม่ง่ายหรอกนะ ที่จะให้หญิงสาวขึ้นครองบัลลังก์ น่า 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 พอเถอะ บอกแล้วไงว่าข้าไม่อยากครองบัลลังก์ ถ้าหากยู่เฉิงไห่กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ข้าอยากที่จะเปลี่ยนราชวงศ์ให้ใช้แซ่ยู่ซะด้วยซ้ำไป เจียงอาเฉียนโบกมือปฏิเสธ เมื่อได้ฟังแบบนั้นนะครับ สือวูหยาก็ได้แต่ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ เจียงอาเฉียนในอดีตนะครับ ได้ออกจากราชวังโดยไม่คิดหันกลับไปอีก ไฟที่เผาผลาญตำหนักจิงเหอทำให้เจียงอาเฉียนไม่คิดกลับไป การกลับไปสำหรับเจียงอาเฉียนมีแต่จะทำร้ายจิตใจของเขาเสียเปล่าๆ เจียงอาเฉียนชี้ก่อนจะพูดขึ้น พูดเรื่องนี้ต่อเถอะ ถ้าหากสิ่งที่ท่านพูดเป็นความจริง ผู้ชี้แนะคนนั้นก็เป็นคนที่มาจากต่างโลกสินะ คนพวกนั้นจะต้องมีพลังเหนือพวกเราแน่ แล้วทำไมพวกเขาถึงไม่บุกโจมตีดินแดนหยานกันล่ะ สือวูหยายิ้มก่อนจะตอบกลับ ก็เพราะความเห็นแก่ตัวนั่นแหละ เอ๋ เห็นแก่ตัว ทุกคนต่างก็เห็นแก่ตัว ข้าเคยศึกษาสิ่งที่ผู้ชี้แนะเคยทำ ที่ดินแดนหยานไม่ใช่ที่เดียวที่เขาเดินทางไป นอกจากนี้เขายังเดินทางไปยังดินแดนทั้ง 12 แห่งในหลงเป่ย หลงซี และที่อื่นๆ ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็ตาม เขาจะกลายเป็นผู้ที่มีอำนาจยิ่งใหญ่อยู่เสมอ ในตอนที่เขาอยู่ที่นี่เขาเป็นผู้ชี้แนะของดินแดนหยาน จักรพรรดิยงโชก็เชื่อฟังเขา เขาชี้แนะจักรพรรดิองค์กรให้ต่อสู้กับอาจารย์ข้าโดยใช้ดาบแห่งความเงียบ สือวูหยาพูดต่อ เขาเป็นผู้ที่ทรงพลังที่สุดในดินแดนของพวกเรา เจียงอาเฉียนนะครับ เมื่อได้ยินแบบนั้นก็คิ้วขมวดเข้าหากัน ฮีฮีฮี ถ้าหากพูดถึงขนาดนั้นแล้ว แสดงว่าชายคนนี้ต้องน่าขยะแขยงมากแน่ สือวูหยานะครับ พูดชัดเจน เขาต้องเป็นผู้ที่มีพลังมากที่สุดในดินแดนหยานอย่างแน่นอน เนื้อหานะครับ มันจะพีคไปไหน ตอนนี้ลู่โจวของเราที่มาจากต่างโลกนะครับ เขาที่มาอยู่ที่นี่ได้ระยะเวลาหนึ่ง เมื่อมาถึงที่นี่กลับรู้ว่าที่แห่งนี้เอง ถ้าตามทฤษฎีของ <coughs> สิ่งที่พระเอกสงสัยรวมไปถึง อ้างอิงจากความเห็นของสือวูหยาแล้วดูเหมือนว่าไม่ได้มีเพียงแค่ทวีปดินแดนหยานนะครับ ไม่ได้มีเพียงแค่หลงซีหลงเปย ไม่ได้มีแค่ดินแดนต้าหยาน หรือก็คือดินแดนหยานอันยิ่งใหญ่เท่านั้นนะครับ ที่เป็นโลกใบนี้ มันยังมีโลกอีกใบอยู่ในที่แห่งนี้ด้วย โลกในโลกนะครับ เอาละสิครับ มีโลกอื่นอยู่ในโลกนี้อีกทีหนึ่ง ก็ไม่รู้นะครับว่าบทสรุปของเรื่องราวนี้จะเป็นยังไง แต่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจักรวาลของเรื่องนี้นะครับ กำลังจะขยับขยายเพิ่มเติมขึ้นไปอีกอย่างไม่ต้องสงสัย ผู้ชี้แนะเจียงเหวินซูคนนี้อาจเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบ เป็นผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบคนปัจจุบัน เขาอาศัยอยู่ที่ลั่วหลาน สือวูหยาพูดขึ้น เอ๋ เก้ากีบ แล้วทำไมถึงไม่เกิดภัยพิบัติขึ้นล่ะ มีความเป็นไปได้อยู่สองอย่าง ความเป็นไปได้แรกทุกอย่างก็คือเรื่องหลอกลวง แต่มันไม่น่าเป็นไปได้นะ การปรากฏตัวของไซเหยาและเฉินกวางได้เปลี่ยนความคิดข้า ผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบอาจจะดึงดูดสัตว์ร้ายทั้งหลายก็เป็นได้ ส่วนความเป็นไปได้ที่สองนั่นก็คือ ผู้ชี้แนะคนนี้พยายามไม่ให้ผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบเกิดขึ้นด้วยวิธีการบางอย่าง แล้วผู้อาวุโสจีล่ะ เจียงอาเฉียนถาม สือวูอย่าใช้ความคิดนะครับ เฮ้อ ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ท่านกำลังลังเลที่จะบอกเรื่องที่รู้อยู่หรือเปล่าล่ะ เจียงอาเฉียนถามด้วยรอยยิ้ม มันยังเร็วเกินไปที่จะด่วนสรุป พวกเราได้รู้ทุกอย่างหลังจากที่อาจารย์ของข้ากลับมาจากลั่วหลาน เอาล่ะ งั้น ท่านก็พูดถูกแล้วล่ะ ในขณะเดียวกันนะครับ ภาพตัดมาที่ลู่โจต่อจากเหตุการณ์เมื่อกี้ที่พระเอกของเราจับฉลากนะครับ ติ่ง จับฉลากนำโชค ใช้แต้มบุญ 50 แต้ม ได้รับค่าความโชคดี 17 น้อยแน่ เกลืออีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ขออีกแค่ครั้งเดียว เอาล่ะนะ ลู่โจลูบเข่าอย่างช่วยไม่ได้นะครับ และบันดาลโทสะ ในตอนนี้ลู่โจมีค่าความโชคดีอยู่ที่ 99 แต้มนะครับ แต้มบุญของเขาเหลือเพียงแค่ 553 แต้มเท่านั้น ลู่โจสงสัยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นถ้าหากรวบรวมนะครับ ค่าความโชคดีที่เวลาใช้แต้มบุญ 50 แต้มแลกค่าความโชคดีได้แค่หนึ่งนั้นนะครับ ถ้ามันรวมกันมาจนถึง 100 แต้ม ค่าความโชคดีของลู่โจไม่เคยมีมาถึงหลักร้อยแต้มมาก่อนเลยนะครับ หรือก็คือตัวเลข 3 หลักนั่นเอง ตอนนี้ 99 จับอีกแค่ครั้งเดียวก็เป็น 100 ตัวเลข 3 หลักกำลังจะสัมฤทธิ์ผลหรือไม่ก็ไปรอดูกันเลย ลู่โจไม่รีบร้อนที่จะจับฉลากนำโชค เขาได้พักไปชั่วครู่หนึ่ง ดูเหมือนว่าวันที่โชคดีสำหรับเขาก็ยังไม่สู้ดีเท่าไหร่ เอาล่ะนะ ครู่ต่อมา จับฉลากนำโชค ติง ใช้แต้มบุญ 50 แต้ม ได้รับค่าความโชคดี 99 แต้ม ได้รับการ์ดระเบิดจุดสุดยอดพลัง การ์ดระเบิดจุดสุดยอด การ์ดที่จะทำให้ผู้ใช้ใช้พลังสูงสุดของจีเตียนเต้าได้เป็นเวลา 30 นาที เฮ้ย นี่มันของหายากนี่หว่า ฉันต้องใช้มันให้คุ้มค่าที่สุด ดวงตาของลู่โจเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ การ์ดระเบิดจุดสุดยอด <laughs> รู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีของที่ยอดเยี่ยมรออยู่ แม้ว่าลู่โจนะครับจะคาดหวังสมบัติล้ำค่าหลังจากที่เก็บสะสมแต้มบุญมานะครับ ในส่วนของแต้มค่าความโชคดีนะครับ 99 แต้มจากตอนนี้นะครับ วันนั้นจนถึงวันนี้ดูเหมือนว่าหลังจากครั้งล่าสุดที่เขาได้รับรางวัลใหญ่นะครับ ในที่สุดมันก็ได้รางวัลที่ทำให้ลู่โจของเรานั้นอยากได้มากที่สุด การ์ดที่ไม่สามารถหาซื้อได้ในระบบนะครับ การ์ดที่ไม่ว่าจะต้องใช้แต้มบุญมากมายขนาดไหนแลกมา ลู่โจก็ยินดีที่จะเสียมันไป ใช่แล้วครับ มันก็คือการ์ดระเบิดจุดสุดยอดพลัง การ์ดระเบิดจุดสุดยอดพลังที่จะทำให้ลู่โจของเรานะครับ ไปอยู่ในจุดสูงสุดของจีเตียนเต้า ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย พลังเต็มหลอดนะครับ HP เต็มหลอด เมื่อใช้ปุ๊บ พลังก็จะเด้งกลับมาปั๊บ แถมยังเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบอีก เอาละสิ ใครกันล่ะครับที่จะสามารถรับมือกับพระเอกของเราได้ ต้องมาวัดกันแล้วแหละครับว่าในส่วนของ ผู้ชี้แนะแห่งดินแดนหยาน ชายที่มักจะไปที่ไหน เขาก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่อยู่เสมอ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับลู่โจผู้ที่มีการ์ดโกงความตายนะครับ ใครจะได้รับชัยชนะไป ในอนาคตนี้เราจะได้เห็นการต่อสู้ของทั้งสองคนอย่างไม่ต้องสงสัย ลู่โจนะครับ บัดนี้เขาพึงพอใจมาก ด้วยการ์ดใบนี้นะครับ เขาเป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าการ์ดใบนี้มีพลังมหาศาลมากแค่ไหน ด้วยการ์ดใบนี้ แม้แต่พันธมิตร 12 ดินแดนนะครับ มัดรวมกันก็ยังไม่อาจที่จะทำอะไรเขาได้ ลู่โจมองดูการ์ดอย่างตื้นตันนะครับ ก่อนที่จะเก็บมันไป หลังจากห่างหายไปนานนะครับ เราไม่ได้เห็นการ์ดใบนี้ไปเนิ่นนานพักใหญ่เลย หลังจากที่ได้การ์ดระเบิดจุดสุดยอดพลังมานะครับ ลู่โจก็ตั้งใจแน่วแน่แล้วว่าจะไม่ใช้การ์ดใบนี้ ยกเว้นว่ามันจะถึงวันสิ้นโลกเท่านั้น มันเป็นของหายากที่ไม่ควรจะใช้โดยไม่ยั้งคิดนะครับ หนำซ้ำนะครับ รางวัลที่ได้มาจากครั้งนี้เมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับ ได้มาแค่ใบเดียว ใช่ครับ 1 ใบ 1 ใบที่แสนจะมีค่า 1 ใบที่สามารถเปลี่ยนโชคชะตาของจินสิงซานและโลกทั้งใบได้ นับตั้งแต่ที่เจ็ดสำนักใหญ่โจมตีจินสิงกวาน ลู่โจก็ไม่เคยใช้การ์ดใบนี้อีกเลย ในที่สุดมันนะครับก็ออกมา ในที่สุดเขาก็ได้รับการ์ดใบนี้มา หลังจากที่เก็บมันไปลู่โจก็รู้สึกสิ้นหวัง แต้มบุญที่เหลือนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่แค่ 500 แต้มเท่านั้น ด้วยราคาการ์ดวิเศษในตอนนี้แต้มบุญ 500 แต้มไม่สามารถซื้ออะไรได้ มีเพียงการจับฉลากนำโชคเท่านั้นนะครับ ที่สามารถทำได้ ซึ่งลู่โจของเราก็รู้ดีว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ หากนั่งมองแต้มบุญต่อไป และเขาก็รู้ด้วยว่า คงจะไม่สามารถได้อะไรมากมาย เพราะว่ารางวัลใหญ่มันเพิ่งออกไปก่อนหน้านี้แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ ในเวลานี้จู่ๆ ติง สังหารเป้าหมายสำเร็จ ได้รับรางวัลแต้มบุญ 1,500 แต้ม และได้รับรางวัลต่างแดนเพิ่มเติม 1,000 แต้ม ลู่โจนะครับ จู่ๆ ลู่โจก็มีแต้มบุญ 3,000 แต้มขึ้นมาในทันที แต่ถึงแบบนั้น เขาก็ยังไม่สามารถใช้แต้มบุญซื้ออะไรได้อยู่ดี ลู่โจตัดสินใจที่จะเก็บสะสมแต้มบุญให้ครบ 50,000 เพื่อซื้อกลีบดอกบัวนะครับ ในเมื่อตอนนี้โชคเข้าข้างเขาแล้ว การเสี่ยงดวงต่อไปคงจะ ในเมื่อนะครับ โชคเข้าข้างแบบนี้ ถ้าเสี่ยงดวงต่อไป เขานะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้การ์ดระเบิดพลังอีกหรือเปล่า ติง สังหารเป้าหมายสำเร็จ ได้รับรางวัลแต้มบุญ 1,000 แต้ม รางวัลต่างแดนเพิ่มเติม 1,000 รางวัลเพิ่มจากต่างแดนนะครับ เป็นรางวัลแต้มบุญที่ทำให้ลู่โจเนี่ยครับได้รับผลกำไรเป็นอย่างมาก คิดดูนะครับ จัดการผู้ที่มีขั้นหยวนเสินเจียนะครับ 1,500 แต้ม แถมยังได้ต่างแดนมาอีก 1,000 หรือไม่ก็ 1,500 แต้ม เอาเป็นว่าสังหารคนหนึ่งเนี่ยครับ ผู้มีพลังขั้นหยวนเสินเจีย 2 กลีบ 3 กลีบ 4 กลีบ 5 กลีบเนี่ย ได้ 3,000 แต้มเลยนะครับ 10 คนก็ 30,000 100 คนก็ 300,000 แหม ไอ้นี่นี่ครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ายู่ฉางหลงของเราตอนนี้นะครับ การที่เขาต้องต่อสู้นะครับกับผู้ที่อยู่ในต่างแดน เขาจะสามารถรับมือได้หรือไม่ ยิ่งแต้มบุญมันเด้งมามากเท่าไหร่ นั่นหมายความว่ายู่ฉางหลงของเราต้องรับมือกับคู่ต่อสู้มากเท่านั้น ด้วยนิสัยที่ยู่ฉางหลงกับยู่เฉิงไห่เหมือนกัน นั่นก็คือเป็นคนที่หยิ่งผยองและภาคภูมิ พวกเขาไม่ยอมก้มหัวให้ใครแน่นอน ตอนนี้รางวัลต่างแดนนะครับ ทำให้ลู่โจเพิ่มแต้มบุญเป็นอย่างมาก เฮ้อ ช่างมันดีกว่า เขารู้ตัวดีนะครับ ว่ายู่ฉางหลงอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเป็นแน่แท้ เขาเพิ่งมาถึงยังดินแดนดอกบัวสีแดง ถ้าหากจะให้อยู่อย่างปลอดภัยคงเลี่ยงไม่ได้ที่จะไม่สังหารผู้อื่น การสังหารยอดฝีมือผู้มีพลังขั้นหยวนเสินเจียสองครั้งติดนะครับ บ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมาก ในเมื่อศิษย์ตกอยู่ในอันตราย ตัวเขาจะมัวเสี่ยงดวงแบบนี้ได้ยังไงกัน ลู่โจล้มความคิดนะครับ เขาหันไปมองของที่มีแทน บัตรพลังชีวิตโฉมใหม่ ลู่โจไม่เคยใช้สิ่งนี้มาก่อนนะครับ เขาสงสัยว่าพลังชีวิตที่ได้มาจากการ์ดเนี่ยครับ มันจะได้กี่วัน ดูเหมือนว่าการเก็บรักษาหัวใจไซหยอเอาไว้กับตัวไม่มีประโยชน์สักเท่าไหร่ การ์ดพลังชีวิตธรรมดาให้อายุขัยลู่โจ 500 วันนะครับ แล้วการ์ดโฉมใหม่มันจะมีพลังชีวิตกี่วัน ลู่โจเรียกการ์ดพลังชีวิตโฉมใหม่ออกมาในทันที และแล้วนะครับ ตั้งมันบนฝ่ามือ จากนั้นกำหมัด การ์ดที่มีก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆ ฟริง ในตอนแรกนะครับ ลู่โจไม่ได้รู้สึกอะไร หลังจากผ่านไปครู่หนึ่งนะครับ เขาร้อนราวกับเตาอบ ความรู้สึกร้อนรุ่มหมุนไปรอบตัวลู่โจ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ เขารู้สึกได้ถึงความร้อนแรงกว่าเดิม มันไม่เหมือนกับการ์ดทั่วไปเลย การ์ดพลังชีวิตธรรมดานะครับ จะดูดซับพลังงานรอบตัว มันจะดูดซับพลังงานที่อยู่รายรอบตัวให้กลายเป็นพลังชีวิต แต่ดูเหมือนว่าการ์ดพลังชีวิตโฉมใหม่นี้ จะเป็นการ์ดที่สร้างพลังชีวิตของตัวเองได้เลย ลู่โจรู้สึกว่าตัวเองได้รับพลังชีวิตเพิ่มขึ้น การเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังมีข้อดีอีกอย่าง มันเป็นการรับพลังชีวิตโดยที่ไม่ดึงดูดความสนใจของใครคนอื่นๆ นั่นเอง ลู่โจหายใจก่อนทำสมาธิ ตัวเขาดูดซับพลังไม่นานนัก ในที่สุดความร้อนรุ่มก็หายไป ลู่โจมองไปที่ระบบ อายุขัย 36,531 วัน เพิ่มขึ้น 1,000 วันงั้นเหรอ มันเทียบเท่ากับการ์ดพลังชีวิตแบบธรรมดาถึงสองใบ ดูเหมือนว่าตัวเขาประเมินค่าการ์ดใบใหม่เอาไว้สูงเกินไปนะครับ ก็ <coughs> การ์ดนี้ได้แค่ 1,000 วันเท่านั้นนะครับ ก็ 365 วัน ก็ตีกลมๆ ไป 3 ปีเนาะ ซึ่งดูเหมือนว่าลู่โจจะคาดหวังเอาไว้เยอะกว่านี้นะครับ ลู่โจที่ผิดหวังเล็กน้อยนะครับ เขาคิดว่าการ์ดใบเดียวจะเพิ่มอายุขัยของเขาให้ได้หลายสิบปี หลังจากนั้นลู่โจก็ใช้การ์ดพลังชีวิตโฉมใหม่ที่เหลืออีก 4 ใบนะครับ ในที่สุดอายุขัยของเขาก็คือ 40,531 วัน ตอนนี้เขามีอายุขัยมากกว่า 40,000 วัน มันเป็นอายุเฉลี่ยราวๆ 110 ปีนะครับ ลู่โจมีการ์ดพลังชีวิตเหลืออีก 33 ใบ ตัวเขาไม่คิดจะใช้มันนะครับ ใครจะไปรู้กันเล่าว่าในอนาคตการ์ดพลังชีวิตนั้นอาจจะมีราคาเพิ่มขึ้น การไปถึงพลังอวตารดอกบัวเก้ากลีบนะครับจำเป็นต้องใช้อายุขัยที่มากกว่า 1,200 ปี ลู่โจต้องใช้การ์ดพลังชีวิตอย่างน้อย 876 ใบนะครับ เพื่อที่จะไปถึงขั้นนั้น ตัวเขาที่คิดแบบนั้นได้แต่ถอนหายใจ ดูเหมือนว่าหนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล และแล้วนะครับ 10 วันผ่านไป พลังของลู่โจถูกกลับมาเติมเต็ม เขาใช้เวลา 5 วันไปกับการทดสอบพลังแห่งการได้ยินทุกสรรพสิ่ง เมื่อได้รู้สึกว่าพลังกลับมาอีกครั้ง ลู่โจก็ออกจากห้องก่อนที่จะไปที่ห้องประชุมในคฤหาสน์ ภาพเปิดมาที่ห้องประชุม สือวูหยาหวังซื่อเจียและผู้อาวุโสจากจินติงซานนะครับ ทั้งสองกำลังพูดคุยอย่างจริงจัง เมื่อลู่โจเดินเข้ามา ท่านอาจารย์ ท่านปรมาจารย์ พี่จี หลังจากทักทายลู่โจเสร็จนะครับ ทุกคนก็เฝ้ามอง ผู้อาวุโสเองนะครับ ที่อยู่ที่นี่สัมผัสได้ว่าเลยนะครับ พลังของชีวิตของลู่โจเพิ่มขึ้นอีกแล้ว พวกเขาคาดเดาได้เลยว่าปรมาจารย์คนนี้ต้องใช้วิชาบางอย่างนะครับ ที่ยอดเยี่ยมไปกว่าวิชาการเยียวยารักษาแน่ ลู่โจมาถึงก็รีบถาม นี่มันอะไรกัน นี่คือแผนที่ของดินแดนดอกบัวสีแดงตามการคาดเดาของข้าขอรับท่านอาจารย์ สือวูหยาเป็นคนตอบ ลู่โจมองไปที่แผนที่ก่อนที่จะพยักหน้า สิ่งที่เขาเห็นนะครับทำให้เขานึกถึงภาพวาดเก่าแก่ที่ตัวเขาได้มา ทุกคนรู้เรื่องแล้วสินะ ลู่โจหันไปมองทุกคน ทุกคนต่างก็พยักหน้าตอบรับ ลู่โจพูดต่อ อย่าได้ประกาศเรื่องของดินแดนดอกบัวสีแดงให้กับคนอื่นทราบล่ะ พวกเราไม่ต้องการให้เกิดความวุ่นวายและการก่อจลาจล ครับท่านอาจารย์ สือวูหยา ลู่โจมองไปที่สือวูหยาศิษย์ของตน ครับท่านอาจารย์ แจ้งไปที่ลั่วหลาน บอกว่าข้าจะไปที่นั่นภายใน 3 วัน ทุกคนต่างก็ตกใจนะครับ พวกเขาไม่คิดเลยว่าวันที่จะไปลั่วหลานมันจะเร็วเช่นนี้ ในทางกลับกันนะครับ ลู่โจรู้สึกพร้อมแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องรีรออะไรอีก ยุคแห่งการตัดดอกบัวทองคำมันได้เกิดขึ้นมาสักพัก ดินแดนทั้ง 12 แห่งต่างก็จับมือเฝ้ามองดินแดนหยาน เมื่อพวกเขาพร้อม ดินแดนทั้ง 12 ต้องบุกโจมตีต้าหยานดินแดนหยานอันยิ่งใหญ่ เรื่องทั้งหมดจะต้องเกิดขึ้นไม่ช้าก็เร็ว การมีทูตระหว่าง แดนนะครับเป็นเรื่องปกติลู่โจไปที่ลั่วหลานในฐานะทูตก็จะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นท้ายที่สุดแล้วลั่วหลานไม่กล้าเป็นศัตรูกับดินแดนหยานอย่างเปิดเผยเนื่องจากคนอื่นๆก็อยู่ด้วยลู่โจถึงพูดเสริมแล้วเจ้าคิดว่าข้าควรจะพาใครไปด้วยสือวูหยาตอบกลับ ข้ายินดีที่จะไปกับท่านลู่โจเหลือบมองสือวูหยาก่อนจะสั่งการเจ้าอยู่ที่นี่ดูแลมณฑลเหลียงซะ หากพาสือวูหยาไปด้วยนะครับเกรงว่า ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเมื่อสงครามเกิดขึ้นเป็นไปได้ที่จะพ่ายแพ้สือวูหยาพยักหน้าครับท่านอาจารย์ข้าไม่ได้กังวลอะไรเกี่ยวกับการเดินทางครั้งนี้สักเท่าไหร่ในตอนนี้รั่วร้านเสียหายอย่างหนักพวกเขากลายเป็นดินแดนที่อ่อนที่สุดจากดินแดนทั้ง12พันธมิตรถ้าหากอาจารย์ไปที่รั่วหลานได้พวกเขาก็จะกลัวไปเองตอนนี้พวกเราควรให้ความสนใจกับผู้ชี้แนะเจียงเหวินซูคนนั้นเขามักจะทำตัวหลบๆซ่อนๆแม้ว่าเขาจะบอกว่าอยู่ลั่วหลานแต่ก็ไม่มีอะไรยืนยันได้พวกเราต้องระวังเขาให้ดี ทุกคนต่างพยักหน้าเห็นด้วยสือวูหยานะครับ พูดถูกถ้าหากไม่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบลั่วหลานจะไปทำอะไรกับลู่โจได้สิ่งเดียวที่น่ากังวลที่สุดในการเดินทางครั้งนี้ก็คือเจียงเหวินซูสำหรับสือวูหยาแล้วนะครับเขาคือตัวแปรสำคัญลู่โจก็คิดแบบเดียวกันก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันในตอนหน้าเอาละสิครับพระเอกของเรานะครับจะมานั่งนั่งนอนนอนอยู่คงไม่ได้ต้องรีบจัดการนะครับเคลียร์ เรื่องทางนี้ให้เสร็จเพราะว่าตอนนี้นะครับมันก็มีอีกโลกหนึ่งปรากฏขึ้นมานะครับดูเหมือนว่าสเกลเรื่องมันจะขยับขยายนะครับ จากสงครามของทวีปทวีปหนึ่งนะครับสงครามระหว่างดินแดนสงครามพันธมิตร12ดินแดนนะครับในพื้นที่โลกพื้นที่ทวีปของตัวเองนะครับเราจะนับรวม มณฑลนะครับชนเผ่าอื่นทั้ง 10,000 ชนเผ่าดินแดนหยานนะครับ รวมไปถึงหลงเปยหลงซีลั่วหลานทุกที่นะครับจะอยู่ใน สถานที่ที่เราเรียกว่าต้าหยานนะครับหรือก็คือโลกของ ดอกบัวสีทองนะครับแล้วตอนนี้นะครับฟังให้ดีมันจะมีโลกของดอกบัวสีแดงปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีประชาชนจำนวนคน พอๆกันกับในส่วนของลูกของดอกบัวทองคำสีลูกของผู้ใช้ดอกบัวทองคำหรือเปล่าแต่ไม่ว่าปริมาณนะครับ ใครจะมากน้อยกว่ากันแต่ในเรื่องของคุณภาพเนี่ยถ้าดูจากหลายสิ่งหลายอย่างนะครับจากการ ยืนยันจากหลายเรื่องที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดอกบัว สีแดงไม่ดูดซับพลังงานชีวิตนะครับไม่กักเก็บ อายุไขอะไรแบบนี้นะครับ มันจะสร้างความได้เปรียบให้กับคนที่เป็นผู้ที่อยู่ในโลกดอกบัวแดงเอาง่ายๆนะครับสรุปให้สั้นๆก็คือตอนนี้คนในโลกของดอกบัวแดงนะครับถ้ามีค่าเฉลี่ยก็คือแข็งแกร่งกว่าโลกดอกบัวสีทองถ้าหากทำสงครามกันก็ไม่ต้องถามเลยนะครับว่าโลกไหนจะพ่ายแพ้ต้องเป็นโลกดอกบัวสีทองอย่างไม่ต้องสงสัยนั่นคือเหตุผลที่ลู่โจนั้นนะครับยังไม่เป่าประกาศเรื่องนี้ไปให้กับที่ใดหรือมณฑลอื่นทราบนะครับเพราะผู้คนจะต้องแตกตื่นอย่างแน่นอนคิดดูนะครับอยู่ๆเราอยู่กันนะครับ ในโลกแล้วจู่ๆมีโลกอีกใบนะครับมาปรากฏอยู่ตรงหน้าของพวกเรานะครับและพวกเขาเหล่านั้นโคตรแข็งแกร่งนะครับถึงแม้ว่าจะคล้ายกันแต่แข็งแกร่งกว่าเดี๋ยวมาดูนะครับก่อนที่จะ ขยายสเกลไปยัง ต่างแดนนะครับไปยังโลกของดอกบัวสีแดงก็ยังเหลือเนี่ยแหละครับ เจียงเหวินซูตัวแปรสำคัญนะครับ last boss ของ ภาคนี้ ตัวที่แม้แต่ลู่โจเองยังเป็นกังวลนะครับแม้แต่ซือวูหยาก็ไม่อาจที่จะคาดเดาได้ ก็ลู่โจไปเยือนนะครับมาดูว่าพันธมิตร12ดินแดนกับเจียงเหวินซูนะครับจะรับมือลู่โจหรือลู่โจจะรับมือกับเจียงเหวินซูยังไงเดี๋ยวในตอนหน้านะครับเราค่อยมาคำตอบกันต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ